ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูค่ะดูเนี่ย หิมะเต็มเลยค่ะ สูงมาก เนี่ยค่ะ เย็นมากด้วย หิมะเยอะค่ะ ดูค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ หิมะเยอะมากเลยค่ะดู เย็นมากเลย ตอนนี้มือแข็งเป็นน้ำแข็งแล้วค่ะ เย็นเย็น หิมะ หิมะเยอะทุกที่เลยค่ะ เนี่ยหิมะ หิมะกรพเนินเลยค่ะ โอ้ยเย็น มือจะเป็นน้ำแข็งอยู่แล้วค่ะเนี่ย เย็นมากเลยค่ะ ตอนนี้ลบประมาณ ห้าองศาค่ะข้างนอก หิมะเยอะจริงๆ โอ้ยเย็น ตอนนี้ลงมาดูแลทางเดินนะคะ ดูทางเดินค่ะ ถ้าไม่ถ้าเราไม่ดูแลก็ ทุกคนเดินลำบากแล้วก็สามีหนูก็เดินลำบากด้วยค่ะ เพราะสามีหนูเขาต้องนั่งวีลแชร์ก็เลยต้อง ไอ้นี่ค่ะ ต้องทำทางเดินหน่อย โอ้ยหิมะสูงมากดูนั่ง หิมะเยอะมากเลยค่ะดู สูงริบเลย มองไม่เห็นบ้านหลังนู้นแล้วค่ะนู่น หิมะเยอะ ตอนนี้หิมะก็ตกด้วย เย็นมากเลยค่ะ นี่ค่ะดู หิมะ หิมะเยอะจริงๆเลยค่ะ